ใช้งานปลั๊กพ่วงแบบไหนจึงจะปลอดภัย
เออเดี๋ยวน้องชายเธอจะเอาปลั๊กพ่วงไปไหนเยอะแยะ
ก็หน้าบ้านมันร้อนรีวาจะล้างจักรยานสายพัดลมมันสั้นเสียบไม่ถึงอ่ะ
รู้หรือเปล่าว่าใช้ปลั๊กพ่วงต่อกันหลายๆสายแบบเนี้ย อันตรายมากนะ
แบบนี้ใช่เลยครับพี่เบฟ เพราะปลั๊กพ่วงแต่ละรุ่นนั้นรองรับกระแสไฟฟ้าได้ไม่เท่ากัน ดังนั้นการนำปลั๊กพ่วงมาพ่วงต่อกัน หรือต่ออุปกรณ์ไฟฟ้ามากเกินไป จะทำให้มีปริมาณการใช้ไฟเกินกว่าที่ปลั๊กพ่วงจะรับไหว อาจทำให้สายไฟปลั๊กเกิดความร้อน จนเป็นสาเหตุทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับ
โอ้เดี๋ยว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 เอาไปไหนอะ
ก็มาล้างในบ้านไงครับ ตากพัดลมไปล้างไป
เอาเลยจ้ะเอาที่สบายใจเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวัง
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค